สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมานั่งคุยกันสบายๆหลังบ้านโบนะคะ ดูกันในระยะไกลจะได้เห็นป้าโอ๊ตผอมลง <laughs> นิดหน่อยนะคะ เพราะเวลาคุณดูเห็นใกล้ๆเนี่ยคุณก็จะเห็นเหนียง เห็นไขมัน <laughs> และเห็นทุกสิ่งที่ มันอ้วน มันอ้วน มันอ้วนนะคะ วันนี้นี่มาคุยกันในเรื่องของ สาวมั่นหาแฟนฝรั่งนะคะ ชื่อตอนว่า จะจัดการเรื่อง การเงินยังไง โดยทั่วๆไปเนี่ย วิดีโอที่เมียฝรั่งหลายๆคน เขาพูดกันนะนะ เรียกตัวเองว่าเมียฝรั่ง ถ้าใครเคยฟังคลิปที่โบ๊ทเคยเล่าเอาไว้นะโบ๊ทไม่ชอบ คำเรียกว่าเมียฝรั่งนะ แต่ โบ๊ทยอมรับว่าโบ๊ทเนี่ยมีสามีเป็นฝรั่งเป็นชาวต่างชาตินะคะ รายละเอียดเป็นยังไงคุณก็ไปหาฟังละกันใน เนื้อหาที่พูดถึงว่าเมียฝรั่งได้เงินเดือนเท่าไหร่โบ๊ทก็มีเคยพูดไว้นะ แต่วันนี้เนี่ย ไม่ใช่ แนวนั้นเลย <laughs> ในส่วนของสาวมั่นหาแฟนฝรั่งนะคะ ได้รับคำถามมาน้องเขามาปรึกษา เป็นข้อมูลที่โบ๊ท คิดแล้วพิจารณาแล้วว่า มีประโยชน์กับคุณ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 ที่เป็นสาวมั่นหาแฟนฝรั่งนะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มั่น แต่คุณมีคุณสมบัติที่จะเป็นสาวมั่นของป้าโอ๊ตนะ ใช่เลยนะคะ เป็นหญิงสาว ที่ไม่ได้หา ผู้ชายเพื่อให้มาเลี้ยงดูปูเสื่อตัวเอง แต่เข้ามาแล้วก็ร่วมรับผิดชอบด้วยกัน ในที่นี้รวมถึงการเงินด้วย น้องก็มาบอกว่า แล้วจะยังไงกันถ้าเราได้ตกลงปรงใจว่าจะเป็นแฟนกับเขาและถึงขั้นว่าแต่งงานอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเนี่ย ทางน้องได้ถามทางฝ่ายชายว่าของยูเป็นยังไงที่บ้านยูเป็นยังไง แล้วทางฝ่ายชายก็ถามน้องว่าแล้วที่บ้านยูเป็นยังไง ทางฝ่ายชายก็ตอบว่าบ้านเขาอ่ะแม่เป็นคนดูแลทั้งหมด ทางฝ่ายหญิงก็ตอบว่าบ้านเขาอ่ะ แม่เขาก็เป็นคนดูแลทั้งหมด แล้วรายละเอียดยังไงอันนี้ไม่รู้ พอ มาคุยกันกับโอ๊ตเนี่ยโอ๊ตก็วิเคราะห์ในมุมมองอัน วิลลิสวิลเลอร์สเอ๊ะ จะเรียกอะไรดี <laughs> คือโบจะจะยอตัวเองอะนะ คือโบเป็นคนที่คิด ไกล ไกลพอสมควรอะนะ <laughs> ไกลพอสมควร <laughs> แล้วก็ไม่ได้คิดเข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด คิดไปตาม เหตุตามผลและความเป็นไปได้อะนะ เรื่องการเงินเนี่ยก็ต้องคุยกัน ไม่ต้องไปคำนึงถึงว่าวัฒนธรรมเขาวัฒนธรรมเราหรือใดๆ คุยกันในความต้องการที่ทั้งสองคน โอเคด้วยกันได้ อย่างของน้องเนี่ย น้องก็บอกว่า ผู้ชายอ่ะ เขาบอกว่าเขาก็อยากทำเหมือนพ่อกับแม่เขาคือให้แม่เป็นคนดูแล ส่วนน้องเขาเองน้องเขาบอกเขาก็อยากที่จะทำเหมือนพ่อแม่เขาเหมือนกันก็คือแม่เป็นคนดูแล แต่รายละเอียดเขาไม่ได้บอกว่าแล้วดูแลในที่นี้หมายถึงคือแม่เป็นคนหาเงินคนเดียวทั้งหมด แล้วแม่ก็ดูแลทั้งหมด หรือว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่สองคนหาได้ทั้งพ่อทั้งแม่หาได้ แล้วก็เอามาให้แม่ดูแลอย่างนี้ไหมไม่ได้คุยนะไม่ได้คุยแต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีไงว่าถ้าสองคนหาเงินได้แต่เอาเงินให้ทางฝ่ายหญิงเก็บไว้แล้วเป็นคนจัดการทั้งหมดก็ดีนะอันนี้ก็ดีแต่มันก็มีรายละเอียดในส่วนของแล้วเงินที่เป็นส่วนตัวของแต่ละคนล่ะก็เลยแนะนำน้องเขาไปในสิ่งที่โบ๊ทเคยได้ยินเคยรู้มาซึ่งขอบอกก่อนว่าไม่ใช่ ในลักษณะที่ป้าโอ๊ตและมิสเตอร์ทำกันเนื่องจากว่าป้าโอ๊ตไม่ได้อยู่ในขอบข่ายของสาวมั่นในจุดของการเงินนะนะเพราะว่าโอ๊ตไม่มีเงินไม่มีรายได้ที่มากพอในการที่จะเจือจุนตัวเองแล้วมาช่วยเหลือเขาแต่ว่ามีการพูดคุยกับมิสเตอร์ตั้งแต่ก่อนที่เราจะคบกันอ๋อจุดนี้นะเรื่องการเงินเนี่ย แนะนำว่าให้คุยกันก่อนที่จะตกลงคบกันนะเพราะว่าน้องที่มาปรึกษาโอ๊ตเนี่ยเขายังไม่ได้ตกลงว่าจะคบเป็นแฟนกันนะเขาค่อยๆศึกษากันไปนะตอนนี้รู้สึกจะจะเป็นเดือนที่เดือนที่สามเดือนที่สี่มั้งที่ได้ติดต่อกับหนุ่มจนไปเจอกันแล้วก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้แต่ก็ยังไม่ได้ตกลงปรงใจว่าจะคบกันจริงจังนะทั้งหนุ่มเขาก็ไปช้าๆเหมือนกันนะของป้าโอ๊ตเนี่ยโอ๊ตบอกมิสเตอร์ไว้ตั้งแต่โอ๊ตยังไม่ได้มามาอยู่กับมิสเตอร์ที่อเมริกาว่า ฉันจะไปหางานทำให้ได้อาจจะมีรายได้มากพอที่จะช่วยเหลือเธอไหม <laughs> มิสเตอร์ก็ไม่ตอบอะไรพอมาใช้ชีวิตจริงหางานทำไม่ได้อย่างที่คิดแล้วด้วยประกอบว่าป้าโอ๊ตก็เลือกระดับหนึ่ง <laughs> โอ๊ตก็เลยมาคุยกับมิสเตอร์ใหม่ครั้งแรกถามเขาก่อนว่าถ้าโอ๊ตหาเงินได้เนี่ยโอ๊ตจะต้องเอาเงินมาช่วยเหลือค่าใช้จ่ายให้มิสเตอร์ไหมมิสเตอร์ตอบว่าก็อยู่ที่ว่าโอ๊ตจะหาได้มากน้อยแค่ไหนพอระยะเวลาผ่านไปเห็นสภาพแล้วว่าไม่ได้เป็นดังที่โอ๊ตคิดว่าเอ้ยจะหางานได้ง่ายแล้วรายได้ที่จะเยอะมากพอที่จะมาช่วยเหลือเขาที่จะมาให้ตัวเองแล้วก็อาจจะเผื่อแผ่ไปถึงคนที่บ้านที่ไทยด้วยนะ ก็ไม่ได้เลย ก็เลยมาคุยกับเขาใหม่ว่าถ้าโบ๊ทเนี่ยหางานทำได้เนี่ย โบ๊ทก็จะไม่ช่วยค่าใช้จ่ายอะไรนะแต่โบ๊ทจะยังใช้เงินของเขาอยู่เหมือนเดิมนะส่วนเงินที่หาได้โบ๊ทก็จะเก็บนะเพราะว่าโบ๊ทหาได้น้อยนิดมาก มิสเตอร์เขาโอเคก็เป็นกันอยู่ทุกวันนี้อันนี้คือในกรณีของโอ๊ตนะแต่ในกรณีของสาวมั่นที่มีงานทำมีเงินเดือนพอที่จะดูแลตัวเองได้อะก็ไม่จำเป็นจะต้องมีผู้ชายมาดูแลส่งเสียเลี้ยงดูแต่ในกรณีที่เรามาใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเนี่ยก็ต้องคุยกันว่าจะยังไงใช่ไหม สิ่งที่บทเคยรู้เคยได้ยินมาก็จะมีเป็นเปิดบัญชีร่วมกันหนึ่งบัญชีแล้วก็ตกลงกันว่าได้จ่ายอะไรบ้างที่เราจะจ่ายร่วมกันเราจะใช้เงินในบัญชีร่วมบัญชีเนี้ยส่วนเงินที่เป็นของใครของมันอันนั้นก็ของใครของมันเหมือนเดิมแต่มันจะมีก้อนหนึ่งแล้ว ใคร จะเอามาใส่บัญชีร่วมกันเท่าไหร่ใครจะใส่เท่าไหร่ก็ต้องคุยกันเอาเองไงหรือจะมีในลักษณะที่ตกลงแจกแจงกันไปเลยว่าใครรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอะไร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 บ้างในแต่ละเดือนอย่างเงี้ยก็คุยกันได้นะที่โบทได้ยินมามีทั้งสองแบบนะแล้วก็มีในกรณีที่ไม่มีบัญชีร่วมเลยก็มีแล้วก็มีที่มีบัญชีร่วมด้วยก็คือเอาเงินในกองกลางเนี่ยบัญชีร่วมเนี่ยอาจจะเป็นเงินที่เก็บเอาไว้สำหรับท่องเที่ยวหรือใดๆที่ตกลงกันเองแล้วก็ยังแบ่งว่าใครจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอะไรในบ้านอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าคอมพิวเตอร์ค่าซ่อมนั่นซ่อมนี่จิปาถะเขาก็จะมีทั้งบัญชีร่วมเอาไว้สำหรับฉุกเฉินหรือใดๆแต่ว่าจะไม่เอามาใช้ในบ้านแต่ภายในบ้านก็คือจะแจกแจงกันไปว่าใครจะรับผิดชอบค่าอะไรยังไงอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายอ่ะมีรายได้แค่ไหนเพราะหลายๆคู่ที่โบทรู้มาอย่างคุณครูอาสาที่โบทเคยไปเรียนภาษาอังกฤษกับเขาเนี่ยคุณครูบอกว่าภรรยาเขาอ่ะมีรายได้มากกว่าเขาอีกนะเขาก็จะมีการแบ่งว่าอ่าเธอจ่ายอะไรฉันจ่ายอะไรหรือบางครั้งเขาอาจจะมีการสลับเดือนกันว่าเออเดือนนี้เธอจ่ายอันนั้นเดือนหน้าฉันจะจ่ายนี้นะ คุยกันได้นะคะระหว่างคู่ของคุณคุยกันไปเลยไม่ต้องไปนึกถึงว่าเอ๊ะวัฒนธรรมเขาวัฒนธรรมเรามันปวดหัววุ่นวาย <laughs> มัวแต่ไปคำนึงนะให้คุยกันแล้วตกลงกันเองแล้วก็เจอกัน ตรงจุดที่ทั้งสองฝ่าย รับได้ด้วยกันนะคะนี่ก็คือในเรื่องของว่าจะจัดการเรื่องการเงินกันอย่างไรและที่สำคัญอย่าลืมนะว่าต้องคุยกันก่อนที่จะตกลงคบกันจริงๆจังๆนะจะได้ไม่มีปัญหาหลายๆคู่คือไม่ได้คุยอะไรกันตรงนี้ก่อนเงี้ยมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะนะอันนี้ในกรณีที่เป็นสาวมั่นนะทุกคนแต่ถ้า เป็นแบบสาวๆที่ก็ฉันจะหาแฟนฝรั่งเพื่อเขาจะได้ดูแลฉันทุกอย่างเขาต้องรับผิดชอบ อันนั้นก็อีกแบบหนึ่งนะ ไปละค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ